จากเด็กน้อยกว่าถนนในเมืองเล็กๆที่คลั่งไคล้ในฟุตบอลและไอดอลของเขาได้ตัดสินใจเดินทางเข้ามาที่สปอร์ติ้งด้วยจักรยานคู่ใจ เกมแรกโคตรสำคัญครับผมกับทีมอันดับที่สองอย่างเบนฟิก้าที่มีคะแนนห่างกันเพียงแค่สองคะแนนนะและสปอร์ติ้งมาเหมือนปีที่แล้วเลยสามเกมแรกยังไม่แพ้ใครด้วยขวาย่องเข้าไป แล้วหักข้อนิ่มๆทีลองใส่แบบเกือบสุดหลอดแล้วเล็งขวาบ้างรอบนี้เล็งที่สามเหลี่ยมเลยเต็มข้อครับ มันยังไม่แรงอย่างที่ต้องการว่ะขอลองแบบเต็มหลอดเลยเนี่ย ใส่จนมิดแล้วย่องเข้ามาเต็มโค้ ดีนะมีที่กั้นไม่งั้นหลุดไปสนามนู้นอุ้ยเอาอีกที หักข้อเขาสามเหลี่ยมนี่แหละใส่แรงเยอะๆหน่อยแล้วโอ้โหเต็มมือเกมนี้ลงเป็นสำรองขอเวลาเยอะหน่อยครับแล้วก็จะพยายามสร้างสรรค์โอกาสในตำแหน่งอะไรก็ได้ปีกขวา สุดท้ายก็ยังไม่พ้นตำแหน่งนี้อยากเป็นตัวจริงให้ไวก็ต้องทำความต้องการของเขาให้ผ่านสามอย่างในนัดนี้มีเรตติ้ง หกจุดห้า ผ่านบอลพื้นที่คู่ต่อสู้สองครั้งแล้วก็แอสซิสต์หนึ่งลูก อุ้ยแล้วมาถึงมาแล้วอุ้ยช่องสวยช่องสวยได้ซัดแล้วโอ้ย โยคิเลส ล้ำปะไม่ล้ำ ให้ก่อนนี่ไงไม่ล้ำครับโยคิเลสโยเคเลสด้วยขวาโอ้โหเดซิส สัมผัสบอลแค่ครั้งที่สองเองวะเนี่ยแล้วดูครับผมโยเคเลสวิ่งสอดโคตรสวยครับแล้วหักขวาเข้าเสาไกล โอกาสตัวจริงมาไวแน่โอ้แล้วเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยเอ้ยแต่บิ๊กแมตช์เราเล่นดีมาสองเกมแล้วนะปอโต้ใน part ที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีแล้วบอลยาวครับ เล่นได้ นี่เรนโดทางอุ้ยโอ้โห อุ้ยชิบหายแล้วสวยแล้วครับผมแล้วได้ซัดแล้วเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งต่อสองนี่ยังโชคดีนะที่ยิงได้ก่อนประตูที่สองอ่ะแล้วดูมาโล่งๆเลยครับตรงกลาง แล้วหักข้อโอ้โหเสียบ เรนโดเคลื่อนเคลื่อนออกข้างแล้วเคลื่อนออกข้างแล้วมาให้กูแน่นอนอุ้ยไม่แต่ถึงครับผม โยก โยกแล้วยกซ้ายโอ้โหคนไม่แม่น โอ้ยเบนฟิก้าอยู่นิ่งไม่ได้ครับผมส่งอังเกลดิมาเรียลงมาครับ <laughs> ไอสัตว์กูเห็นนะไอเหี้ยล้อกูเป็นนิวดิมาเรียเนี่ยแต่อย่าเสียอีกลูกว่ะอย่างน้อยก็ทิ้งห่างเขาต่อไปครับ เผื่อช่วงฟอร์มตก อย่างน้อยปีนี้ผมต้องได้ชูถ้วยกับทีมแน่นอน นี่นี่นี่ผมดักไม่ให้ไปอะ อังเกลเหรออังเกลอุ้ยสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอ้โห ดึงแล้วดูแทงแล้วหลุดเลยครับเกมรับ โอ้โหแล้วจ่อๆกับประตูอย่างนี้จะไปเหลืออะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ยช่องช่องอีกแล้วเฮ้ยให้ดิมาเรียเล่นอย่างนั้น ระวังโอ้โหแล้วไปเปิดช่องให้ดิมาเรียแล้วได้ดังโอ้โห เอ้ยตรงกลางหายไปไหนกันหมด อุ้ยสวย ไปครับเรนโดสับแล้วสับ คอร์สแน่คอร์สแน่ ระวังอังเคิล นี่ไงช่องอังเคิลผมต้องเข้ามาอุ้ยอุ้ยแล้วอู้เกือบโดน เอ้ยชิบหายแล้ว โอเค เคลียร์ไปก่อนไหมเคลียร์ไปก่อนไหม นี่ดิมาเรียคนเดียวจริงๆนะเว้ย คือลงมาแล้วเห็นความแตกต่างเลยพอเป็นดิมาเรียแต่ตรงกลางของทีมเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่ดูหลวมไปหน่อยจบอย่างนี้ก็ยังไม่เสียหายนะความพึงพอใจของอโมรินเพิ่มมา ยี่สิบห้า ครับผม objective ของเราผ่านทุกอย่างเกมต่อไปจะเจอกับอันดับที่เจ็ดตอนนี้โดนแซงแล้วด้วย Team of the Week ในสัปดาห์ล่าสุดที่เราลงเป็นสำรองติดในตำแหน่งปีกซ้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะมาถึงมีเจอมาดริดด้วยเฮ้ยทุกคนถ้าสมมุติเราไปฟอร์มดีกับเกมที่เจอกับมาดริดแล้วมาดริดมันยื่นข้อเสนอมา เราไปมาดริดก่อนแล้วค่อยไปแมนยูแล้วค่อยไปยูเว่คิดว่ายังไงอาจจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะแต่โอกาสก็เยอะขึ้นครับผมกับมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายโอ้โหมีเวลาสามสิบสองนาทีสกอร์นำอยู่หนึ่งต่อหนึ่งอโมรินยังขอ หกจุดห้า เหมือนเดิมนะแล้วก็มีแอสซิสต์กับยิงหรือจ่ายก็ได้อย่างน้อยหนึ่งประตูถ้าเราทำแอสซิสต์ได้เราได้ทั้งสองอย่าง พยายามแอสซิสต์ดีกว่าถ้าอย่างนั้นแต่มาเล่นเกมรับก่อนเฮ้ยช่วงหลังรู้สึกเกมรับทีมเราไม่ค่อยดีนะ แล้วนั่นไง ไปผมจะไปช่วย เราเล่นตัวรุกฝั่งซ้าย มามาขยับกลับตำแหน่งเลยกลับตำแหน่งอุ้ยตะไลสวย แล้วไปแล้วครับโอ้โหพื้นที่อย่างนี้ฉีกเลยเรนโด นี่ไงเพื่อนชูแล้วเพื่อนชูมือครับระวัง ระวังให้กูชูกูว่าแล้ว สวนมาอย่างดี ได้ได้ อืมระวังอุ้ยอุ้ยหลัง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 แปลกๆโอ้ยหลังแอนนะถ้าเล่นกันอย่างเงี้ย แล้วแทงล้ำเปล่า อุ้ยล้ำหน้าโอเคโอ้โห จากบอลสวนเกือบจะเสีย ให้ให้เราเคลื่อนต่อ แทงต่อนี่ไงนูโน่นูโน่ซันโตสโอ้โห ได้แอสซิสต์ครับผมโอ้โห ไอ้เหี้ยมายืนตรงนี้กูเป็นตัวจ่ายอ่ะ โอกาสจบน้อยมากอ่ะ อืจะตามรอยพี่โดกูว่ากูได้ตามรอยพวกสายตัวรุกแน่เลยถ้ายืนตรงเนี้ยแต่ถ้าจะไปยูไนเต็ดผมต้อง shot on target ให้ได้เยอะๆ ต่อไป ไม่ได้เอ้ยผมได้ไม่ได้ มาดิ นี่ไงแล้วเลนโดหักโอ้โห แหล่งล่วงไปเลย อืม หลับไหมเออผมช้าไปโทษที เห็นแล้วแล้วโยกสวยเลยจับแล้วโอ้โห นี่ไงมาดิ มาแล้วเราไปเอง เรโน่ อุ้ยหลุดโอ้ย ไม่มีตัวซ้อนไอ้ยันโอ้หลุดโคตรสวยเคลื่อนหาถอยลงมาถอยลงมาบอลนี่ไง อุ้ยโยกโยกโยกมาเองโยกมาเองแล้วกดซ้ายเบามากโอ้โห ขอโทษขอโทษขอโทษไม่จ่าย แต่กูหลอกไปสองให้เสียทรงเลยสัตว์ แล้วบี้เลยเรนัลโดเอ้าอย่างนี้อย่างนี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไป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  อ๋อจะสู้ โอ้พักอกแล้วมาครับผมกดด้วยขวาเต็มข้อ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วแล้วเป็นตำแหน่งที่เราถือว่าน่าจะเข้าฝักแล้วครับตอนนี้พอจังหวะเกมรับอ่ะเรายืนหุบไปข้างในใช่ปะจังหวะเกมลุกบางจังหวะเราจะฉีกออกมาเหมือนริมเส้นเว้ยซึ่งมันโอเคมากครับแล้วข้างในผมเริ่มเล่น skill แล้วก็หลบพวกกองกลางเขาได้แล้วเกมนี้ลงไปแค่สามสิบสามนาทีนะยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งและเรตติ้งถึงสิบยูฟ่าฤดูกาลนี้นี่น่าสนุกครับมีทั้งเชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดที่เราต้องเจอ แล้วการกลับมาเป็นตัวจริงของเราน่าจะมาในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกแล้วว่ะซีซั่นที่แล้วเกมแรกที่ผมได้เป็นตัวจริงคือเกมกับแมนซิตี้ซีซั่นนี้คือเกมกับไดนาโมซาเคบพอขยับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเรตติ้งเราแปดสิบเอ็ดเลยเว้ยหมายความว่าที่เราอัพไปในตำแหน่งริมเส้นอ่ะมันเหมาะสำหรับมิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปยูไนเต็ดผมอาจจะต้องอัพใหม่อีกรอบว่ะในทุกๆ part พูดตลอดว่าการฝึกซ้อมเป็นสิ่งสำคัญ Team of the Week เราก็ได้อีก week หนึ่งเช่นกันครับผมพร้อมกับโยคิเลสเป็นสองคนครับจากทีม Sporting Lisbon ลองฝึก counter attack กันบ้างดีกว่ากูเห็น counter attack ล่าสุดแล้วกูหงุดหงิดมากแล้วล่วงครับผมโอ้โห ไอ้เหี้ยแค่ตัดก็ล่วงมันจะเคาน์เตอร์ยังไงเนี่ย เรนโดตัดบอลสวยแล้วโอ้โห จบแล้ว counter attack กูบล็อก แค่บล็อกก็หลุดออกไป ไปแล้วเห็นช่องโยคิเลสเนี่ยเออก็แค่นี้แหละแล้วโยคิเลสก็ไป ไปแล้วก็ยิงโอ้โหติด เฮ้ยไม่ง่ายนะ counter attack เนี่ยมาแล้วครับเรนโดมาเองรอบนี้มาเอง มาเองแล้วหักออกข้างหักออกข้างแล้วแทงยาวๆเลยสวยครับผมติงเกาติงเกาวางจากโอ้โหเรนโดสับมาแล้ว พาขึ้นไปก่อนไม่มีใครเรนโดหักออกข้างแล้วแทงต่อสวยเลยครับเรนโดเติมมาแล้วเรนโดเติมมาแล้วติงเกาเลียดเรนโดไม่ใช่ครับโอ้โห และได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงแล้วหลังจากบาดเจ็บไปนานสิ่งที่ผมต้องระวังคือกลับไปเก็บซ้ำอีกทีซึ่งถ้าเจ็บรอบนี้แล้วเจ็บยาวอีกกูว่าตามรอยไอดอลนี่มันเป็นเรื่องที่ยากแล้วแหละ ผมอาจจะไปเปลี่ยนไอดอลไปเป็นพวกเบเบ้โอเบตองมาเชด้าแทนก็ได้พวกมึงทันกันปะวะสามชื่อที่กูพูดถึงเนี่ย จะไปบีบสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ พื้นที่เปิด สวยเลยแล้วเรนัลโดมาแล้ว พี่ตินพี่ติน โยกสวยอู้หู เอาแล้วแดงเลยครับโอ้โหเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยผมผิดอะไร ผมผิดอะไรโอ้โหดูจังหวะโยกหนีแล้วโดนหัว คือเอาไม่อยู่แม่งเอาขากูก่อนเลยถ้าสิบคนแล้วแพ้นี่ก็ <laughs> เมิร์ดคำซีว่าวอ่ะ อาโมรินคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกมั้ง สวยครับผม แล้วก็คืนนี้ครับผมวันที่คลิปนี้ลงเราจะมานั่งไลฟ์สดการคุมทีมเกมแรกของอโมรินกันแล้วเรโนแทง แล้วสวยเลย นี่โยคิเลสยิงอุ้ยโทษ ไอ้ผมผิดเองผมผิดเอง ผมไม่น่าเรียกเลย เลือกเลือกใครเลือกเรโดแล้วเรโดด้วยซ้ายติดบล็อกโอ้โหโทษครับโอ้แม่ง โยเคเลสแม่งโล่งเลยเอาแล้วกูเราจะตามรอยกานาโชแล้วไอ้เหี้ยเรียกบอลไปทั่วเลย นี่ไงสวย แล้ว โยเคเลสสวยเลยครับล้ำไหมไม่ล้ำด้วยซ้าย มาแล้ว ผ่านไปสิบนาทีครับผมจากใบแดงที่เราเรียกได้ ไอ้เหี้ยแล้ววนกลับมาดูเฉย หนึ่งต่อศูนย์มาแล้วครับผมแล้วเป็น assist ของเราด้วยแต่หลังจากนี้ผมอาจจะต้องยิงขอให้ทีมได้สักสองประตูก่อนผมมี quest จากโค้ชที่ต้องยิงไกลนอกกรอบด้วยนะ อยู่ตรงกลางให้ครับอยู่ตรงกลางให้นี่ไง มาแล้วนี่ไงเขาไปไม่ได้หรอกไล่บีบแล้วไล่บีบแล้ว ไล่บีบแล้วแล้วบอลยาวถึงประตูแล้วเราจ้ำเราจ้ำโอ้โห เห็นไหมโอ้โดนบีบจนลนแต่มุมยังไม่ใช่เรานะเฮ้ยแล้วผมขอมงสวยๆได้ปะ นี่ไงนี่ไงไม่ถึงครับผมโอ้โหเป็นเสาแรก เดี๋ยวเดี๋ยวขยับเลยขยับเลยเรนันโดเข้าขวา สวย ให้ให้เราเพื่อนนี่ไงแล้วมาดิ ล้ำปะ ยิงไปก่อนโอ้โห ดักได้ดักได้ เฮ้ยสวยแล้วโยเคเลสโคตรสวยโยเคเลสด้วยซ้าย โคตรของโคตรดีอะดูจังหวะพลิกมาเข้าซ้ายครับผมแล้วกดเต็มข้อบอลเสียบมุม ไม่คิดว่าผลงานจะดีอุ้ย ไอ้เหี้ยชมไม่ได้เลยกำลังจะอ้าปากชมโอ้โหแล้วตรงกลางโล่ง สวยแล้วได้ง้างแน่ได้ง้างแน่ได้ง้างครับแล้วติดเซฟ แล้วยังไม่ออกด้วย เกือบดีแล้วพี่ โอ้ยแล้วโอ้โหกูเสียวแวบเลยแล้วมาแล้ว อ่าล้ำหน้าอีกแล้ว ไอ้โทษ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 มาแล้วเรนันโดเรนโด เข้าขวา โอ้โหแม่งติดตั้งแต่ตัวแรกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกระง้างอยู่เขายืนรอ สองประตูของโยเคเลสครับผมพาทีมขึ้นนำแล้วก็หนึ่งใบแดงครับที่เรนันโดเรียกได้ กูจังหวะนั้นก็ไม่คิดว่าจะเรียกได้นะแค่ไก่ว่าสับแล้วหลบแล้วก็ชากไปต่อสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือการยิงครับผมนอกกรอบหนึ่งประตูแล้วก็ assist หรือยิงอีกหนึ่งครั้งเอาง่ายๆกูยิงนอกกรอบได้กูได้อีกสอง quest เลย อีกแล้วเหรอ โอ้กลางมึงโหดจังวะ ดูฟอร์มอย่างเงี้ยดูมันโอ้โหเปิดปุ่ม ไม่ต่างจากช็อตที่แล้วเลยข้างบนเหรอ เราต้องไปไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวหาช่องก่อนนี่ไง ไม่ได้เว้ย มันเหมือนจะเข้าได้นี่ไงดีมาอุ้ยดีทั้งนู้นเอาแล้วซ้ายไปดิเรียบร้อย แล้วซ้ำอีกทีนับไหมครับโอ้โหศูนย์ต่อสาม โคตรเอาอ่ะเกมเนี้ย อุดรู้สึกคู่ต่อสู้จะพะวงเราเหมือนกันครับแล้วเปิดพื้นที่ให้ตัวอื่น แต่จริงๆอย่างหนึ่งก็คือการเรียกใบแดงของเรานี่แหละมันทำให้คู่ต่อสู้มันเหลือตัวคู่แข่งน้อย ที่กูพูดที่อะไรเนี่ย นั่นแหละมันทำให้เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าเราครับคนเท่ากันมึงยังสู้กูไม่ได้เลยแล้วคนน้อยกว่ามึงจะเอาอะไรมาสู้อ่ะ ลงมาเชื่อมก่อน เอ้ยโอ้โหลั่น นี่ไงเอาเอาคืนโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจะดีก็ดีไม่สุดกูชีวิต เข้าหน่อยเข้าหน่อยสวยครับ แล้วเข้ามาแล้วเขากะว่าเขาเอาได้นะเฮ้ยแต่แต่ แต่ถ้าตัดได้เราสวนได้นะโอ้โห เอาแล้ว โดนเหลืองจากจังหวะไหน คืออะไรอ่ะอ๋อโอ้โหถ้าแค่นี้โดนเหลืองไอ้เหี้ย ไม่ได้โอ้โหจะหุบก็ไม่ได้นี่ไงเปิดซ้ายเปิดซ้ายที่โยเคเล่ได้สะบัดโอ้โห บอลยาว แล้วเล่นไม่ได้โอ้ยพอกูอุ้ย สวยแล้วสวยแล้ว เกมรับ เออเซนเตอร์พลาด ไม่ต้องดู ให้เขาไล่ให้เขาไล่ไป โอเคผมตั้งรับแล้วไม่เป็นไรครับมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จบที่หนึ่งต่อสามครับผมของ Sporting Lisbon ขาดไปอย่างเดียวคือการยิงไกลครับผมแต่ทีมชนะก็ถือว่าโอเคแล้วก็ได้กลับมาเป็นตัวจริงอย่างที่ต้องการ นูโน่ตอเรสโค้ชบอกว่าไม่แปลกใจเลยครับที่มีหลายๆทีมกำลังโฟกัสที่ตัวเราแต่ตอนนี้มันยังไม่เหมาะที่จะย้ายทีมครับผมคือเรื่องจริงแล้วคือฟอร์มสองเกมไอ้เหี้ยทีมจดจ้องแล้วเหรอมีทีมอะไรเพิ่มไหมไอ้เหี้ยมึงไปดูดิมีใครสนใจกูเพิ่มอีกเปล่าตอนนี้กำลังฟอร์มดีแต่ฟอร์มดีแค่ไหนครับคนที่ได้ Man of the Match ก็ต้องเป็นคนทำประตูครับผมคนนั้นคือวิกตอร์โยเคเลสเออแล้วก่อนที่จะอัดคลิปผมไปเจอโพสต์หนึ่งเว้ยซึ่งเป็นการเทียบสถิติของฮาแลนด์กับโรนัลโดในปี สองพันแปด มั้งซึ่งฮาแลนด์เขาดูดีกว่าตรงลงน้อยกว่าแต่ยิงได้มากกว่าหรือยิงได้เท่ากันนี่แหละผมจำไม่ได้แต่ถ้าวัดกันจริงๆในความคิดของผมนะผมว่าวัดกันไม่ได้โรนัลโดในปี สองพันแปด ที่เล่นกับแมนยูเขาเล่นในตำแหน่งริมเส้นและยิงได้เยอะถูกไหมส่วนฮาแลนด์มันเล่นตำแหน่งกองหน้าและยิงได้พอๆกับโรนัลโดมากน้อยผมจำไม่ได้แต่คือมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ตรงที่ตำแหน่ง top ดาวซัลโวในลีกตอนนี้เป็นทางด้านของโดมินิกแดกเลอร์นะครับผมเจ็ดประตูจากหกเกมวิกตอร์โยเคเลสกองหน้าของทีมเราอยู่อันดับที่สามนะยิงไปห้าประตูจากห้าเกมและแอสซิสต์ครับผมคริสโตเฟอร์เรนัลโดครับผม ซี อาร์ ยี่สิบแปดแต่ตอนนี้ ห้าเกมจัดไปสองแอสซิสต์ ผมว่าเรามาถูกทางแล้วเว้ยเรามาสู่จุดที่กำลัง peak ขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ถ้าเป็นกราฟก็คือพุ่งปื๊ดขึ้นมาเลยตอนนี้ต้องดูครับว่าเราจะรักษามาตรฐานในกราฟของเราได้หรือเปล่า หุบมาแล้ว หุบมาแล้วรอ นี่ไงเลียดยัดที่ตัวเลย ได้ไหมอุ้ยสวยแล้วโยเคเลสแล้วเลนัลโด โหสู้ไปไปสู้ดิ สู้ โอ้โหแค่สามนาที โอ้ดูจังหวะมาดิแล้วโยคิเลสจับก่อนครับแล้วหักเข้ามาเรนัลโดหุบมาอย่างสวย เฮ้ย part นี้อาจจะเป็น part ที่ดีที่สุดอีกหนึ่ง part นะก่อนหน้านี้ที่เรายิงแฮตทริกอ่ะมันเป็นแค่เกมหนึ่งเกมใน part นั้นเว้ยแต่สำหรับผมใน part นี้มันดีทุกเกม ว่ะเครื่องติดกับตำแหน่งตรงนี้แล้ว ผมบอกเลยมึงร้องร้องจากแน่นอนนี่ไง แล้วเรนัลโดย้ำที่เดิม เฮ้ยสวยเอาเลยไม่ได้ โยคิเลสตั้งมา แล้วพลิกพลิกแล้วใส่ขวา สองประตูไปแล้วโอกาสจบสองครั้งได้มาสองประตูเลยอะเรนัลโดดูครับจับ first touch แล้วหลังไม่เข้ากดหักข้อ แฮตทริกตั้งแต่หัวม้วนเลยมั้ยล่ะ ไปโยเคเลส โยโอ้มึงยังจะให้กูอีกเนาะพี่เอาแล้วแฮนด์บอลครับผมไม่ขอได้ปะ <laughs> ขอไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม พี่ยิงไปเลยผมรู้ว่าพี่คมโอ้โหยิงนี้กูยิงดีกว่าโอ้ <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่ไง เอามาดิ ล้ำปะไม่ล้ำไม่ล้ำของโยโอ้โห ล้ำเหรอ อู้จิ้มไวที่สุดแล้วนะ อย่าบอกปลายตีนนะ โอ้โหครึ่งตัว แล้วเคลื่อนแล้วไงแล้วพี่โอ้โหพี่กลัวผมแย่งพื้นที่ตัวจริงเหรอ นี่ไงแทงโอ้โหไปช่อง เออมันไม่ไปที่ตัวโทษทีโทษทีโตยตะ นี่แล้วเรนัลโด แล้วด้วยขวาติดบล็อกให้ต่อแล้วดู <laughs> ศูนย์ต่อสามครับผมจากซ้ายของโยคิเลสดูเรากดขวาตอนแรกคิดว่าจะเป็นซ้ายครับแล้วคืนมาอีกทีครับผมแล้วดูซ้าย ไปต่อได้ มาแล้วอุ้ยสวยจับหนึ่งจังหวะแล้ววอลเล่โอ้โหช้าแล้ววอลเล่อีกทีแล้วอีกทีอู้แล้วอีกที เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ยบอลมันจะเข้าเนาะทำยังไงก็เข้า โอ้ปาดมาดูดิติดเซฟหนึ่งทีชนเสาไปอีกหนึ่งทีแล้วยิงซ้ำไปอีกหนึ่งที ตัวล่างสวยเลย ยกไหมยกสวยๆอย่างนี้เรนัลโดไม่ได้ สวย ไล่ให้ไล่ให้เออเป็นไงโอ้โหแล้วสวยเลยตามช่องไม่ล้ำด้วยโยเคเลสด้วยขวาเออโอ้โหเป็นซ้ายโอ้โห เขาแฮตทริกแล้วดิโอ้กว่ากูจะยิงลูกสามกูยังไม่มาเลยพี่เขากดแฮตทริกไปก่อนแล้วฟอร์มโคตรร้อนแรงครับผม แล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับผมด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์ครับสามประตูจากโยเคเลสแล้วก็อีกสองประตูจากเรนัลโดนี่ผ่านมาแค่ครึ่งแรกนะดูเรตติ้งเราดิสิบครับผมรวมถึงโยเคเลสด้วย อือหือ อือหือ ให้ก่อนให้ก่อน นั่นแหละ แล้วนี่ไงสวยแล้วเป็นโอ้โห ไม่ไม่ยิงซ้ายวะแล้วบอลไม่ออกด้วย เสียประตูอุ้ยล้ำจัน ไม่ล้ำด้วยว่ะประตูดักสู้โอ้ย นี่ปะที่เขาเรียกว่าบอลคนละตีนอ่ะ <laughs> เฮ้ยเคลียร์เป็นเราอ่ะโอ้โหหม่งสู้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวเก่ามันไปไหนวะทำไมไอ้ที่นี่มันโลกจัง ให้ให้ให้ทุกตัว แล้วผม support อุ้ยสวย โยเคเลสโยเคเลสพิงแล้วซัดเองโอ้โหติดเสา เจ้าลูกสี่เลยเหรอ นี่ไงแล้วผมบีบไงแล้วเขาดึงแล้วโอ้โหแล้วยัดไป มันจังหวะมันไม่ได้อะ ยังไงเล่นง่ายๆนี่ไงแล้ว โอ้ head kick โอ้โห เจ็ดสิบนาทีผ่านครับฟอร์มอย่างดี โอเคเนี่ยเราอยู่แค่ตรงกลางเนี้ย <laughs> แล้วไอ้เคนนั้นไม่วิ่งด้วยโอ้โห ใครว่าหน้าเบอร์สิบเจ็ดตีนเกาใช่ไหมโอ้พี่ตินพี่ตินเขาไม่ขยับเลยเขาจ็อกตามตูดนี่ไง เราพลิกเลยเรนโดเห็นพี่วิ่งผมก็เปิดสิครับ แล้วโอ้โห อยากไปมาแล้ว สวยครับเลนาโด ไกลมาก ได้แล้วโอ้โหเซนเตอร์ดักคนดีแล้วเรนโดไปเองขอพาไปเองบ้าง ไม่ได้อีกแล้วโอ้ช่องพี่เขาได้ก็ต้องให้อ่ะแล้วดูจบของโอ้โหโยเคเลส วิ่งอย่างนั้นถ้าไม่ให้ก็ใจหมาเกินมึงดูมันวิ่งโคตรดีเลยก็ต้องแทงเลยโอ้แล้วจังหวะจบของโยเคเลสโคตรคม หกต่อศูนย์ครับผมของ Sporting Lisbon โอ้โหเป็นการยิงที่ถล่มทลายมากเราเปิดประเดิมไปก่อนสองลูกในครึ่งแรกหลังจากนั้นเป็นโยเคเลสครับกดคนเดียวสี่ประตู ผลงานขนาดนี้ทีมชาติต้องมาแล้วแหละ เออ ronaldo เขาติดทีมชาติตั้งแต่อยู่ Sporting ปะวะชุดใหญ่อะ Man of the Match เกมนี้เป็นของเรานะครับผม assist สองยิงไปสองไม่ได้แค่อย่างเดียวคือเปอร์เซ็นต์ในการยิงประตูครับผมและได้ skill point มาเพิ่มอีกสามเลยการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลผมว่าโอเคแล้วที่เราต้องเพิ่มตอนนี้คือการจบสกอร์ครับผม Finishing เจ็ดสิบเก้า Shot Power เจ็ดสิบห้า แล้วก็ Long Shot แปดสิบสี่ ผมต้องการ Shot Power เพิ่มมีอันไหนที่เพิ่มได้ปะ มันต้องมีดิ อันนี้อ่ะ แล้วนี้ได้อะไรอันนี้น่าจะได้ long shot อะ long shot เป็นแปดสิบแปดก็ได้โยเคเลสลงสนามไปแล้วหกเกมยิงไปได้ถึงเก้าประตูเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ประตูต่อแมตช์ฉันทุ่มสุดตัวในเกมนัดนั้นและมันคุ้มที่ได้ยินเสียงกองเชียร์เรียกชื่อฉันส่วนสำหรับ part นี้เดี๋ยวน่าจะต้องจบกันตรงนี้นะทุกคนแต่ก่อนไปมาดูตารางคะแนนกันก่อนครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงหกเกมชนะห้าเสมอหนึ่งมีสิบหกคะแนนห่างจากเบนฟิก้าอยู่สองคะแนนและสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมและคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆกด subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูเรนัลโดที่ผลงานกำลังดีขึ้นเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งครับผมช่วยพาช่องเรามุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันนานๆจนถึง หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันนะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ